สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ วันนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำแกงพริกกระดูกหมูค่ะ อันนี้เป็นซี่โครงอ่อนนะคะ กระดูกหมูอ่อน น้ำหนักประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะนำ อันนี้ปู้ล้างน้ำทำความสะอาดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำไปลวกในน้ำเดือดจัดๆค่ะ เพื่อขจัดคราบนะคะ คราบเลือดแล้วก็กลิ่นคาวของหมูนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปตุ๋นให้นิ่มนะคะ นี่นะคะ นำหมูลงไปลวกในน้ำเดือดจัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวปู้จะใช้เวลาลวกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เทน้ำที่เราลวกหมูทิ้งไปนะคะ นำหม้อตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ปู้จะใช้เวลาตุ๋นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตุ๋นนะคะ ตุ๋นหมูนะคะ จนกระทั่งสุกนุ่มเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดใต้นะคะ ปู้ใช้ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวหอมแดงนะคะ ประมาณ เจ็ดแปด หัวเล็กๆนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โขลกให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นน้ำขลุกขลิกแบบนี้น่าอร่อยมากๆ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ปลูกเองนะ ใบใหญ่มากๆ นะคะปู้มีข่าอ่อนเหี่ยวๆนะคะ อยู่มัดเล็กๆนะคะ ในตู้เย็นขอเอามาใส่ด้วยนะคะ แล้วก็จะตั้งไฟเคี่ยวต่อไปนะคะ จนน้ำเหลือขลุกขลิกค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆเฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ